ในค่ำคืนอันเงียบสงบของวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งในชนบทหญิงสาวคนหนึ่งชื่อน้องไมายซึ่งเป็นภรรยาของหนุ่มโรงงานที่ขยันขันแข็งชื่อพี่เอกเธอเคยเป็นคนเรียบร้อยช่วยงานวัดมาตั้งแต่เด็กๆ แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับหลวงพี่ธนาพระรูปหนุ่มที่เพิ่งมาจำวัดใหม่รูปหล่อผิวขาวเนียนน้ำเสียงนุ่มนวลเวลาสวดมนต์ทำให้น้องไมายรู้สึกแปลกๆในใจ ครั้งแรกๆเป็นแค่การสนทนาธรรมะหลังจากทำบุญเสร็จเธอแวะมาที่กุฏิเพื่อถวายสังฆทานแต่ละครั้งก็ยืดยาวขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักพี่เอกติดโอทีที่โรงงานน้องไมายเลยอาศัยมาที่วัดเพื่อหลบฝน แต่จริงๆแล้วในใจเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่หลบฝน หลวงพี่ธนาเปิดประตูกุฏิรับเธอเข้ามาไฟสลัวๆจากตะเกียงน้ำมันส่องใบหน้าของทั้งคู่น้องไมายตัวเปียกชุ่มเสื้อบางๆติดผิวเผยให้เห็นส่วนโค้งเว้าที่สั่นเทาเพราะความหนาว หรืออาจจะไม่ใช่เพราะหนาวอย่างเดียวหลวงพี่ธนาถอดจีวรคลุมไหล่ให้เธอมืออุ่นๆนั้นสัมผัสผิวเธอเบาๆแค่เสี้ยววินาทีแต่กลับทำให้น้องไมายตัวร้อนวูบวาบไปทั้งตัว โยมหนาวหรือครับเสียงหลวงพี่กระซิบใกล้ๆใบหู น้องไมายพยักหน้าเบาๆแต่สายตาที่มองกลับไปมันบอกอะไรที่มากกว่านั้นและคืนนั้น ใต้แสงตะเกียงสลัวในกุฏิที่ควรจะสงบศักดิ์สิทธิ์เสียงหายใจหอบถี่และเสียงครางแผ่วเบาดังขึ้นเป็นจังหวะผ้าไหมจีวรสีส้มถูกถอดวางพาดเก้าอี้ขณะที่ร่างเปลือยเปล่าของน้องไมายถูกกอดรัดโดยแขนแกร่งของพระหนุ่มที่ลืมไปชั่วขณะว่าตัวเองคือใคร ตั้งแต่นั้นมาการแอบแซบของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งทุกครั้งที่พี่เอกไปทำงานกะดึกหรือไปต่างจังหวัดน้องไมายจะแอบมาที่วัดหลวงพี่ธนาจะรอเธออยู่เสมอบางคืนถึงกับล็อกประตูกุฏิแน่นหนาเสียงเนื้อกระทบเนื้อดังกึกก้องในความมืดแต่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งคืนหนึ่งที่ทุกอย่างกำลังถึงจุดสุดยอดร่างของน้องไมายโค้งงอครางชื่อหลวงพี่อย่างไม่สนโลกหลวงพี่ธนากำลังกระแทกสะโพกอย่างเมามันจู่ๆเสียงเคาะประตูดังกึกก้อง
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันรู้หมดแล้ว
เสียงตะโกนของพี่เอกดังลั่นสะกดให้ทั้งคู่ชะงักไปชั่วขณะตามมาด้วยเสียงแม่ผัวและน้องสาวผัวที่ตะโกนด่าทอไม่หยุดประตูถูกกระแทกแรงๆน้องไมายตัวสั่นเทาหลวงพี่ธนาหน้าเสียศูนย์รีบคว้าผ้ามาคลุมตัว แต่ประตูนั้นกำลังจะพังลงมาในอีกไม่กี่วินาที เสียงกระแทกประตูดังสนั่นครั้งแล้วครั้งเล่าจนไม้ประตูเก่าๆเริ่มสั่นคลืดคราดน้องไม้ตัวแข็งทื่อรีบคว้าผ้าถุงที่ตกอยู่พื้นมาพันรอบตัวแบบไม่สนลำดับแขนขาสั่นระริกจนแทบยืนไม่อยู่ส่วนหลวงพี่ธนารีบสวมจีวรกลับอย่างลนลานมือยังกำผ้าไม่สนิทดีสายตาหวาดกลัวมองไปที่ประตู
ธนา มึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
กูเห็นรถเมียกูจอดอยู่หน้าวัด เสียงพี่เอกคำรามดังลั่นตามด้วยเสียงแม่ผัวที่ตะโกนแช่งด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายสุดขีด
อีสัตว์ ไอ้พระบอก มึงหลอกลูกสะใภ้กูเหรอ กูจะเผากุฏิมึงให้วอด
น้องไม้น้ำตาไหลพรากเธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้นมือกุมหน้าอกที่ยังเต้นระทึกพี่เอก
ขอโทษ
ขอโทษนะคะ เสียงเธอสั่นเครือแทบไม่ได้ยิน หลวงพี่ธนาเดินไปที่ประตูมือเกาะลูกบิดแน่นแต่ยังไม่กล้าบิดเปิดเขาหันมามองน้องไม้ครั้งสุดท้ายสายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความกลัวปนกันโยม อาตมาผิดเองอาตมาจะรับผิดชอบเอง แต่ก่อนที่เขาจะได้บิดกลอนประตูก็ถูกกระแทกแรงสุดกำลังจากด้านนอกบานประตูไม้เก่าผุพังลงมาทั้งบานเผยให้เห็นพี่เอกยืนตัวแดงก่ำดวงตาแดงกล่ำราวกับพร้อมฆ่าคนแม่ผัวและน้องสาวผัวยืนโอบไหล่กันอยู่ข้างหลังตะโกนด่าทอไม่หยุด พี่เอกเห็นภาพตรงหน้า เมียตัวเองนุ่งผ้าถุงแบบลวกๆนั่งร้องไห้อยู่มุมกุฏิส่วนพระรูปหนุ่มกำลังสวมจีวรไม่เรียบร้อยเขาไม่พูดอะไรอีกคำรามลึกๆในลำคอแล้วพุ่งเข้าใส่หลวงพี่ธนาทันที
ไอ้สัตว์สพระ
มึงแตะต้องเมียกู หมัดแรกของพี่เอกเข้าหน้าเต็มๆหลวงพี่ธนาล้มลงไปกองกับพื้นเลือดไหลจากมุมปาก น้องไมค์กรีดลั่นรีบคลานเข้าไปกอดขาพี่เอกพี่เอก
หยุดก่อน
อย่าทำหลวงพี่ แต่พี่เอกสะบัดขาแรงจนเธอเซ้มลงไปข้างๆ มึงยังจะปกป้องมันอีกเหรอ อีสารเลว แม่ผัวเดินเข้ามาตบหน้าน้องไมค์ฉาดใหญ่อีบาป มึงทำชั่วถึงในวัด
กูเลี้ยงมึงมาเพื่ออะไร
เสียงร้องไห้เสียงตะโกนด่าและเสียงต่อยเตะดังระงมไปทั้งกุฏิชาวบ้านที่ได้ยินเริ่มวิ่งมารวมตัวกันหน้าวัดบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบางคนตะโกนเรียกเจ้าอาวาสหลวงพี่ธนาพยายามคลานหนีแต่พี่เอกตามเตะไม่ยั้งจนกระทั่งมีเสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านนอก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำให้พระ
เจ้าอาวาสรูปชราที่เพิ่งตื่นเดินถือไม้เท้ามาด้วยสีหน้าเข้มขณะที่ชาวบ้านเริ่มถ่างวงกว้างออก สถานการณ์กำลังจะบานปลายยิ่งกว่านี้เมื่อมีเงาคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งมาจากทางปากวัด ดูเหมือนจะเป็นญาติฝั่งน้องไม้ที่ได้ยินข่าวเช่นกัน เจ้าอาวาสยกไม้เท้าขึ้นชี้หน้าพี่เอกเสียงเข้มหยุดเดี๋ยวนี้ ในวัดห้ามทำร้ายพระต่อให้ผิดแค่ไหนก็ต้องให้กฎหมายหรือวินัยสงฆ์จัดการไม่ใช่ลูกกับเท้าแบบนี้ พี่เอกหอบหายใจแรงหันไปมองเจ้าอาวาสชั่วครู่แต่ความโกรธยังไม่ลดลงเขาชี้หน้าหลวงพี่ธนาที่นอนกองกับพื้นเลือดกบปาก พระแบบนี้ไม่สมควรอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปหรอกครับ
มันทำเมียผม
คำพูดยังไม่ทันจบเงาคนกลุ่มใหม่ก็วิ่งฝ่าฝูงชาวบ้านเข้ามาเป็นพ่อกับพี่ชายของน้องไมเองพ่อของเธอหน้าแดงกับเหมือนกันแต่ดูเหมือนโกรธลูกสาวมากกว่าพระ
ไม่
มึงทำอะไรลงไป เสียงพ่อตะโกนก้องน้องไมที่กำลังร้องไห้อยู่นั้นยิ่งตัวหดเข้าไปอีกเธอคลานไปกอดขาพ่อพ่อ
ขอโทษ ลูกผิดเอง
พี่ชายน้องไมไม่พูดเยอะเดินตรงไปคว้าคอเสื้อหลวงพี่ธนาที่เพิ่งจะพยายามลุกขึ้นยกหมัดขึ้นเต็มที่แต่เจ้าอาวาสรีบตะโกนสั่งลูกศิษย์วัดที่ยืนอยู่ใกล้ๆให้เข้าไปห้ามชาวบ้านหลายคนเริ่มช่วยกันดึงแยก กุฏิกลายเป็นสนามรบเล็กๆเสียงตะโกนด่าเสียงร้องไห้เสียงห้ามปรามดังระงมบางคนถ่ายคลิปบางคนโทรแจ้งตำรวจมีคนแก่ๆนั่งพนมมือภาวนาหน้าพระพุทธรูปในโบสถ์ที่เปิดไฟสว่างไสวน้องไมค์ถูกแม่ผัวลากผมออกจากกุฏิเธอกรีดเจ็บปนสะอื้นแต่ไม่มีแรงต้านแม่ผัวตะโกนด่าไม่หยุดวันนี้มึงต้องกลับบ้านกูแล้วกูจะจัดการเอง ส่วนหลวงพี่ธนาถูกชาวบ้านสองสามคนช่วยพยุงไปนั่งที่ศาลาเลือดยังไหลไม่หยุดเขามองไปทางน้องไมค์ที่กำลังถูกลากออกไปสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำขอโทษที่พูดไม่ออก จู่ๆเสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังขึ้นจากทางเข้าวัดชาวบ้านแยกทางให้รถกระบะตำรวจสองคันจอดหน้าวัดผู้กองหนุ่มรูปหล่อเดินลงมาพร้อมลูกน้องสีหน้าเครียดเมื่อเห็นสภาพใครเป็นเจ้าทุกข์บ้างครับ มีคนแจ้งว่ามีการทำร้ายร่างกายและประพฤติผิดในวัดผู้กองถามเสียงดัง ทุกคนหันมามองกันเองพี่เอกยกมือขึ้นทันที ผมครับ ผมจับได้คาหนังคาเขาว่าเมียผมกับพระรูปนี้ น้องมายที่ถูกแม่ผัวกอดคอไว้แน่นร้องไห้หนักกว่าเดิมเมื่อเห็นตำรวจเธอรู้ดีว่าคืนนี้ทุกอย่างจบสิ้นจริงๆ ผู้กองถอนหายใจยาวมองไปที่หลวงพี่ธนาที่นั่งเลือดอาบสั่งลูกน้องให้เรียกรถพยาบาลมาก่อนแล้ว หันไปพูดกับเจ้าอาวาสหลวงพ่อเรื่องนี้คงต้องให้ทางเจ้าคณะจังหวัดทราบด้วยครับ เจ้าอาวาสพยักหน้านิ่งๆสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและผิดหวัง ขณะที่ทุกคนกำลังรอรถพยาบาลและรอถ้อยคำเบื้องต้นจู่ๆน้องไม้ก็สะบัดตัวจากอ้อมแขนแม่ผัววิ่งตรงไปหาหลวงพี่ธนาที่นั่งศาลาเธอคุกเข่าลงกอดขาเขาร้องไห้แทบขาดใจ หลวงพี่
ขอโทษ
หนูขอโทษ หลวงพี่ธนาวางมือลงบนศีรษะเธอเบาๆน้ำตาไหลเงียบๆเป็นครั้งแรกที่เขาร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น พี่เอกที่ยืนมองอยู่ห่างๆกำหมัดแน่นจนข้อนิ้วขาวใบหน้าแดงก่ำราวกับจะระเบิดอีกครั้ง และในขณะที่รถพยาบาลกำลังยกเปลมาเพื่อนำตัวหลวงพี่ธนาไปโรงพยาบาลผู้กองก็เดินตรงมาที่น้องไม้พร้อมหมายจับที่เพิ่งเซ็นเมื่อครู่ ผู้กองยกหมายจับขึ้นให้ทุกคนดูสีหน้าเคร่งขรึมนางสาวไมค์คุณต้องตามผมไปสถานีเดี๋ยวนี้ในข้อหาล่วงละเมิดสถานที่ศาสนาและประพฤติชู้กับภิกษุในสงฆ์ซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายวัดและกฎหมายอาญาน้องไมค์ที่กำลังกอดขาหลวงพี่ธนาอยู่นั้นชะงักไปทั้งตัวน้ำตาที่ไหลอยู่หยุดชะงักเธอเงยหน้าขึ้นมองผู้กองอย่างไม่เชื่อหูตัวเองหนู
หนูต้องโดนจับเหรอคะ
แม่ผัวที่ยืนอยู่ใกล้ๆกลับยิ้มมุมปากเล็กน้อยพยักหน้าอย่างพอใจ
สมน้ำหน้า มึงทำชั่วขนาดนี้ต้องติดคุกให้เข็ด
พี่เอกยืนนิ่งมือกำแน่นแต่คราวนี้เขาไม่พูดอะไรสายตาที่มองน้องไมค์เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังผสมกัน หลวงพี่ธนาพยายามเอื้อมมือไปจับแขนน้องไมค์มือสั่นเทาโยม อาตมาจะไปด้วยอาตมาจะรับสารภาพทุกอย่างว่าเป็นความผิดของอาตมาแต่เพียงผู้เดียว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนข้างๆรีบดึงตัวเขาไว้ หลวงพี่ครับท่านบาดเจ็บอยู่รอรถพยาบาลก่อนเดี๋ยวเรื่องของท่านทางเจ้าคณะจะจัดการเอง รถพยาบาลมาถึงพอดีเสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาพยาบาลสองคนรีบวิ่งลงมาพร้อมเปลสนามเข้าไปตรวจหลวงพี่ธนาทันทีเลือดจากปากและจมูกยังไหลไม่หยุดใบหน้าเริ่มบวมช้ำน้องไมค์ถูกตำรวจหญิงคนหนึ่งค่อยๆดึงตัวขึ้นเธอไม่มีแรงขัดขืนขายังอ่อนเยาว์จนต้องมีคนพยุงจู่ๆเธอก็หันไปมองพี่เอกที่ยืนห่างออกไปหลายก้าว
พี่เอก
หนูขอโทษหนูรักพี่นะ
แต่หนู
พี่เอกหันหน้าหนีน้ำตาไหลเงียบๆเป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นเขาเสียน้ำตาแม่ผัวรีบเข้าไปกอดลูกชายไม่ต้องฟังมันลูกมันไม่คู่ควรกับลูกอีกแล้วชาวบ้านที่มุงดูอยู่เริ่มซุบซิบกันดังขึ้นบางคนส่ายหน้าบางคนยกมือไหว้พระขอขมาแทนบรรยากาศในวัดที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลและความอึดอัดผู้กองสั่งให้ลูกน้องคุมตัวน้องไมค์ขึ้นรถตำรวจเธอเดินโซเซไปทีละก้าวสายตายังหันกลับมามองกุฏิที่พังยับเยินมองศาลาที่หลวงพี่ธนากำลังถูกหามขึ้นเปลและมองพี่เอกที่ยืนตัวแข็งทื่อไม่หันมามองเธออีกประตูรถตำรวจปิดลงเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นขณะที่รถพยาบาลก็เริ่มเคลื่อนตัวออกไปพร้อมกันชาวบ้านค่อยๆแยกย้ายบางคนยังยืนถ่ายรูปบางคนโพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดียทันทีเจ้าอาวาสยืนมองทุกอย่างเงียบๆก่อนจะหันไปสั่งลูกศิษย์ปิดวัดคืนนี้อย่าให้ใครเข้าและพรุ่งนี้เช้า ต้องแจ้งเจ้าคณะจังหวัดด่วน คืนนั้นวัดเล็กๆ แห่งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโซเชียลคลิปการบุกจับการต่อยพระการร้องไห้ของน้องไมค์ถูกแชร์นับหมื่นครั้งภายในชั่วโมงเดียว ส่วนน้องไมค์ที่นั่งในรถตำรวจมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟวัดค่อยๆ หายไปในความมืดเธอกุมมือตัวเองแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด และในใจลึกๆ เธอรู้ดีว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของกรรมที่เธอต้องชดใช้ ยาวนานกว่าที่เธอเคยคิด แต่ที่สถานีตำรวจเมื่อรถจอดสนิทผู้กองเปิดประตูลงมาแล้วพูดเบาๆกับเธอว่าเดี๋ยวมีคนมาขอประกันตัวคุณ เป็นใครไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง น้องไมค์เงยหน้าขึ้นอย่างงงๆหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ใครกันที่ยังอยากช่วยเธอในตอนนี้ น้องไมค์นั่งตัวเกร็งในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบแสงไฟนีออนสาดส่องใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเธอจนซีดเซียวผู้กองนั่งตรงข้ามกำลังจดบันทึกคำให้การเบื้องต้นเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆดังครืดคราดเหมือนกำลังนับถอยหลังชีวิตเธอ เล่าให้ละเอียดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรบ้าง ผู้กองถามเสียงนิ่งแต่สายตาคมกริบน้องไมค์ก้มหน้ามือบิดเกร็งกันแน่นหนูเริ่มคุยกับหลวงพี่ธนาประมาณ3 เดือนที่แล้วค่ะตอนแรกแค่ถวายสังฆทานคุยธรรม แต่หลังๆ มันเลยเถิดไป เธอเล่าต่อด้วยเสียงสั่นน้ำตาไหลไม่หยุดเล่าทุกครั้งที่แอบเข้าไปในกุฏิทุกสัมผัสที่ร้อนแรงทุกคำกระซิบที่ทำให้เธอหลงลืมว่าตัวเองเป็นเมียคนผู้กองฟังเงียบไม่แสดงสีหน้าแต่บางทีก็ถอนหายใจเบาๆ พอเล่าจบผู้กองปิดสมุดบันทึก คืนนี้คุณต้องนอนที่นี่ก่อนพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังศาลส่วนเรื่องประกัน มีคนโทรมาจริงๆ บอกว่าจะมาพร้อมทนายความชั้นสูงแต่ยังไม่บอกชื่อ น้องไมค์เงยหน้าขึ้นช้าๆหัวใจเต้นแรงอีกครั้งใครเหรอคะ ผู้กองส่ายหน้าเดี๋ยวรู้เอง เช้ามืดวันต่อมาข่าวเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศคลิปที่ชาวบ้านถ่ายถูกแชร์นับล้านวิวมีทั้งคนด่าน้องไมค์สารพัดคนสงสารหลวงพี่ธนาที่ถูกทำร้ายและคนวิจารณ์วัดว่าปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ที่โรงพยาบาลหลวงพี่ธนานอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยใบหน้าพันผ้าพันแผลเจ้าอาวาสมานั่งเฝ้าข้างเตียงสีหน้าเศร้าสร้อย ธนา ลูกจะสึกไหม เสียงเจ้าอาวาสถามเบาๆ หลวงพี่ธนาปิดตาน้ำตาไหลซึมออกมาจากหางตา ลูกไม่รู้แล้วครับหลวงพ่อ ลูกทำผิดมหันต์ทั้งต่อโยมไม้ต่อพี่เอกต่อพระพุทธศาสนา เจ้าอาวาสถอนหายใจยาวทางเจ้าคณะจังหวัดจะมาตรวจสอบวันนี้ลูกต้องให้การตามจริง บ่ายวันนั้นที่ศาลแขวงเล็กๆ แห่งหนึ่งน้องไม้ถูกนำตัวขึ้นฟ้องในห้องพิจารณาคดีเบื้องต้นเธอใส่ชุดนักโทษสีน้ำตาลมือถูกกุญแจมือสายตาก้มต่ำตลอดเวลา ผู้พิพากษาถามข้อเท็จจริงสั้นๆ แล้ว หันไปมองฝั่งจำเลยที่นั่น มีชายวัยกลางคนแต่งสูทราคาแพงยืนขึ้นพร้อมทนายความชื่อดังระดับประเทศศาลครับข้าพเจ้ามาขอประกันตัวนางสาวไมในวงเงิน 200,000 บาทข้าพเจ้ายินดีรับผิดชอบทุกอย่างและขอให้ศาลเมตตาเพราะจำเลยเป็นหญิงและยังไม่มีประวัติชายคนนั้นพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น น้องไมเงยหน้าขึ้นมองช้าๆแล้วตัวเธอชะงักไปทันที ผู้ชายคนนั้น คือพ่อแท้ๆของหลวงพี่ธนามหาเศรษฐีเจ้าของโรงงานใหญ่ในจังหวัดที่ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าลูกชายบวชเป็นพระ เขายืนมองเธอด้วยสายตาที่ทั้งเข้มแข็งและเศร้าผมจะดูแลเรื่องนี้เอง เขาพูดเบาๆกับเธอหลังศาลอนุญาตให้ประกันตัว น้องไม้น้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัว มันมีความหวังเล็กๆที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ หรืออาจจะเป็นกรรมบทใหม่ที่กำลังเริ่มต้น ส่วนพี่เอกที่ได้ยินข่าวว่ามีมหาเศรษฐีมาประกันตัวเมียเก่าเขายืนตัวสั่นอยู่ในบ้านกำขวดเหล้าขาวแน่นจนข้อนิ้วขาว ไอ้พระนั่น มีพ่อรวยขนาดนี้เหรอวะเขาพึมพำก่อนจะกระดกเหล้าลงคอหมดขวด แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้อะโล พี่ครับผมมีเรื่องอยากขอร้องเรื่องใหญ่เลย พี่เอกวางสายโทรศัพท์มือสั่นเขาเพิ่งคุยกับพี่ชายที่สนิทกันสมัยทำงานโรงงานเดียวกันตอนนี้ผันตัวไปเป็นนักข่าวสายอาชญากรรมชื่อดังในกรุงเทพมีเส้นสายทั้งตำรวจทั้งนักการเมืองท้องถิ่น เรื่องนี้กูฝากมึงเลยนะพี่ถ้ามีอะไรใหม่ๆส่งมาให้กูดูด้วยพี่เอกพูดเสียงแหบก่อนจะโยนโทรศัพท์ลงโซฟาแล้วทรุดตัวนั่งมือกุมศีรษะ ส่วนน้องไมค์หลังจากได้รับการประกันตัวเธอถูกพ่อของหลวงพี่ธนาพาไปพักที่คอนโดหรูใจกลางเมืองเลยคืนนั้นชายวัยกลางคนที่ชื่อคุณวิชัยนั่งตรงข้ามเธอในห้องรับแขกกว้างขวางมองเธอด้วยสายตาที่ทั้งอบอุ่นและเข้มงวดหนูไม่ต้องกลัวอะไรอีกฉันจะจัดการทุกอย่างให้คุณวิชัยพูดเสียงนุ่มแต่หนูต้องสัญญากับฉันอย่างหนึ่งห้ามมาติดต่อธนาอีกจนกว่าจะจบเรื่อง น้องไมค์พยักหน้าช้าๆน้ำตายังคลอหนูเข้าใจคะแต่หลวงพี่ธนาเป็นยังไงบ้างคะคุณวิชัยถอนหายใจหมอบอกว่าอาการไม่หนักมากแต่วันนี้เจ้าคณะจังหวัดเรียกตัวไปสอบสวนอธิกรณ์แล้วคงต้องสึกแน่ๆฉันกำลังหาทนายดีที่สุดให้เขาคืนนั้นน้องไมค์นอนไม่หลับเธอนั่งมองวิวเมืองยามค่ำคืนจากระเบียงคอนโดมือถือโทรศัพท์ที่คุณวิชัยให้มาใหม่ไม่มีเบอร์ใครเลยสักเบอร์เธออยากโทรหาพี่เอกอยากขอโทษอยากอธิบายแต่ก็รู้ดีว่าไม่มีประโยชน์เช้าวันถัดมาข่าวใหญ่ระเบิดอีกครั้งหน้าหนึ่งทุกสำนักมหาเศรษฐีชื่อดังรับเป็นพ่อพระรูปงามเผยลูกชายบวชหนีปัญหาครอบครัวเก่าอดีตเมียเก่าอาละวาดบุกวัดด้วย มีภาพเก่าๆของหลวงพี่ธนาสมัยยังไม่บวชใส่สูทยืนข้างพ่อในงานเลี้ยงบริษัทหล่อเหลาแบบไฮโซสุดๆและที่หนักกว่านั้นมีข่าวลือว่าคุณวิชัยเคยมีปัญหากับภรรยาเก่าซึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ10 ปีก่อนโซเชียลเดือดหนักกว่าเดิมคนขุดคุยกันสนั่นบางคนบอกน้องไมค์เป็นเหยื่อบางคนบอกเธอเป็นเมียเก็บที่รู้เห็นตั้งแต่แรกที่โรงพยาบาลหลวงพี่ธนาหรือตอนนี้เรียกว่าคุณธนาแล้วเพราะเขาเพิ่งลาสิกขาเมื่อเช้านั่งฟังทนายอธิบายสถานการณ์สีหน้าซีดเผือดคดีทำร้ายร่างกายจากสามีโยมายเขาฟ้องคุณฐานเป็นชู้และหมิ่นประมาทส่วนโยมายโดนข้อหาล่วงละเมิดสถานที่ศาสนาแต่คุณพ่อคุณจัดการลดหย่อนให้แล้วทนายพูดคุณธนาก้มหน้าผมอยากเจอเธอสักครั้งแค่ขอโทษทนายส่ายหน้ายังไม่ได้ครับคุณวิชัยสั่งห้ามเด็ดขาดและอีกอย่างสามีเก่าเธอเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ช่องดังเมื่อเช้าบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอมความแน่เย็นวันนั้นที่บ้านพี่เอกแม่ผัวนั่งดูข่าวอยู่หน้าทีวีพยักหน้าอย่างพอใจเมื่อเห็นพี่เอกให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยวกูจะสู้จนหยดสุดท้ายเมียกูทำแบบนี้กูจะให้มันติดคุกให้ได้แต่หลังกล้องดับพี่เอกเดินออกมาหน้าบ้านคนเดียวจุดบุหรี่สูบมือสั่นเล็กน้อยเขาเปิดดูรูปเก่าๆในโทรศัพท์รูปที่น้องมายยิ้มหวานกอดคอเขาในวันแต่งงาน น้ำตาไหลลงมาเงียบๆทำไมวะไมายทำไมถึงทำกับกูแบบนี้ จู่ๆโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ที่เขาเพิ่งโทรไปเมื่อคืน นักข่าวพี่ชาย เอกมีข่าวใหม่ด่วนเลยว่ามีคนส่งคลิปเสียงมาให้กูเป็นเสียงคุณวิชัยคุยโทรศัพท์บอกว่าจะจัดการทุกอย่างให้จบภายในอาทิตย์นี้
และมีประโยคหนึ่งที่น่ากลัวมาก
มันบอกว่าถ้าจำเป็นต้องทำให้มันหายไปเหมือนครั้งก่อน พี่เอกชะงักบุหรี่หล่นจากปาก มึงแน่ใจเหรอพี่ แน่สิว่ากูเช็คแล้วเสียงตรงเป๊ะและถ้าคลิปนี้รั่วออกไป คุณวิชัยอาจเจอคดีเก่าๆถูกขุดขึ้นมาใหม่ด้วย
พี่เอกเงียบไปนานก่อนจะพูดเสียงต่ำ
ส่งมาให้กูหน่อยพี่ กูมีแผนแล้ว
คืนนั้นฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง
น้องไม้นั่งอยู่ในคอนโดหรูมองฝนที่กระหน่ำลงมารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกขังอยู่ในกรงทอง เธอไม่รู้เลยว่าคลิปเสียงนั้นกำลังถูกส่งต่อไปยังมือพี่เอกแล้ว และในอีกไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างอาจพลิกผันหนักยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด ฝนกระหน่ำลงมาหนักยิ่งขึ้นในคืนนั้นราวกับฟ้าจะลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องพี่เอกนั่งอยู่ในห้องมืดๆของบ้านเก่ามือถือโทรศัพท์ที่กำลังเล่นคลิปเสียงซ้ำไปซ้ำมา ถ้าจำเป็นต้องทำให้มันหายไปเหมือนครั้งก่อน เสียงคุณวิชัยในคลิปชัดเจนจนน่าขนลุกพี่เอกฟังจนขึ้นใจแล้วยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปนั้นส่งต่อไปให้พี่นักข่าวทันที พี่ปล่อยเลยครับปล่อยให้มันดังผมอยากเห็นหน้าคนรวยๆพวกนี้ตอนโดนขุด อีกฟากหนึ่งในคอนโดหรูคุณวิชัยนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวกำลังคุยโทรศัพท์กับทนายความด้วยน้ำเสียงเย็นชา จัดการสามีมันให้จบเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ห้ามมีร่องรอย เขาวางสายแล้วถอนหายใจยาวเดินไปที่ระเบียงมองลงไปเห็นแสงไฟเมืองที่สว่างไสวแต่ในใจกลับมืดมิดเขารู้ดีว่าคดีเก่าของภรรยาที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อนกำลังจะถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งถ้าคลิปเสียงนี้รั่ว
ทุกอย่างจบ
เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวระเบิดใหญ่จริงๆ หัวข้อข่าวทุกช่อง คลิปเสียงลับ มหาเศรษฐีชื่อดังขู่ทำให้หายไปเหมือนครั้งก่อน หลังลูกชายอดีตพระมีชู้กับเมียชาวบ้าน ตำรวจเตรียมเรียกสอบด่วน โซเชียลเดือดระอุหนักกว่าเดิมกฎแห่งกรรมมหาเศรษฐีคลิปเสียงติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั้งวันคลิปถูกแชร์นับล้านครั้งภายในไม่กี่ชั่วโมง น้องไมค์ตื่นขึ้นมาเห็นข่าวในทีวีที่เปิดทิ้งไว้ในห้องนั่งเล่นเธอตัวสั่นจนโทรศัพท์หล่นจากมือ คุณลุง คุณลุงวิชัยพูดแบบนี้จริงๆเหรอคะ คุณวิชัยที่เดินออกมาจากห้องทำงานสีหน้าเรียบเฉย หนูไม่ต้องสนใจข่าวลือพวกนี้ฉันจัดการได้ แต่ในใจเขาเริ่มตื่นตระหนกแล้ว เพราะไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจชุดใหญ่บุกมาที่คอนโดพร้อมหมายค้นและหมายเรียกตัว นายวิชัยคุณต้องตามเราไปสถานีเดี๋ยวนี้ในข้อหาข่มขู่และอาจเกี่ยวข้องกับคดีเก่าที่ภรรยาคุณหายตัวไป คุณวิชัยยืนนิ่งมองน้องไมค์ครั้งสุดท้ายก่อนถูกพาตัวไป หนูอยู่ที่นี่อย่าออกไปไหนฉันจะกลับมา น้องไมค์ทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้หนักกว่าเดิมเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง ส่วนคุณธนาที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ยินข่าวขณะนั่งอยู่ในบ้านพักชั่วคราว ที่พ่อจัดไว้เขารีบโทรหาพ่อทันทีแต่ติดต่อไม่ได้ พ่อ พ่อทำอะไรลงไป เขารีบควงกุญแจรถขับตรงไปที่สถานีตำรวจด้วยตัวเอง ที่สถานีพี่เอกยืนรออยู่หน้าห้องสอบสวนเขาเป็นคนส่งคลิปให้ตำรวจโดยตรงผ่านนักข่าวเมื่อเห็นคุณวิชัยถูกนำตัวเข้าไปสายตาทั้งคู่สบกันผ่านกระจก คุณวิชัยมองพี่เอกด้วยสายตาเย็นชาแต่พี่เอกยิ้มมุมปากเล็กน้อย กรรมตามทันแล้วไงล่ะครับคุณ ไม่นานคุณธนาก็วิ่งมาถึงสถานีหอบหายใจแรงเมื่อเห็นพี่เอกยืนอยู่เขาชะงักก้าวเท้า ทั้งสองมองหน้ากันเงียบๆท่ามกลางความวุ่นวายของสถานีตำรวจ คุณธนาเอ่ยเสียงสั่นผม ขอโทษครับที่ทำแบบนั้นกับครอบครัวคุณ พี่เอกกำหมัดแน่นน้ำตาคลอมึงรู้ไหมว่ากูเจ็บแค่ไหนแต่ตอนนี้ กูไม่รู้แล้วว่าควรโกรธมึงหรือสงสารมึงดีกว่า จู่ๆประตูห้องสอบสวนเปิดออกตำรวจเดินออกมาพร้อมคุณวิชัยที่ถูกใส่กุญแจมือ นายวิชัยคุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมภรรยาเก่าคดีใหม่จากคลิปเสียงและพยานหลักฐานที่ขุดขึ้นมาได้ คุณวิชัยหันมองลูกชายช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง
คุณธนารีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อพ่อ พ่อทำจริงเหรอ
ส่วนพี่เอกยืนมองภาพนั้นเงียบๆก่อนจะหันหลังเดินออกจากสถานีฝนยังตกไม่หยุดแต่ในใจเขารู้สึกโล่งแปลกๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์น้องใหม่ที่ยังคงอยู่ในรายชื่อติดต่อ สายปลายทางรับทันทีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น
พี่เอก
พี่เอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงแหบ
ไม่ มึงอยู่ไหนกูจะไปรับมึงกลับบ้าน
และในขณะที่ฝนยังกระหน่ำไม่เลิกทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังวนกลับไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่มีใครรู้ว่ากฎแห่งกรรมจะหยุดลงเมื่อไหร่ ฝนยังคงเทลงมาอย่างหนักไม่ยอมหยุดพี่เอกขับรถกระบะคันเก่าฝ่าถนนลื่นเปียกมุ่งตรงไปยังคอนโดหรูใจกลางเมืองที่นักข่าวบอกพิกัดมาให้หัวใจเขาเต้นแรงไม่ต่างจากคืนที่บุกวัดคราวนี้ไม่ใช่ความโกรธล้วนๆแต่ปนไปด้วยความสับสนความคิดถึงและความหวังเล็กๆที่เขาเองก็ไม่กล้ายอมรับ น้องไม้นั่งขดตัวอยู่บนโซฟาในห้องกว้างขวาง มือกุมโทรศัพท์แน่นหลังจากได้ยินเสียงพี่เอกเธอไม่กล้าพูดอะไรนอกจากสะอื้นเบาๆ พี่จะมาจริงๆเหรอคะ กูอยู่หน้าคอนโดแล้วลงมาเดี๋ยวนี้เสียงพี่เอกแหบพร่าแต่ฟังดูหนักแน่น น้องไม้ลุกขึ้นยืนด้วยขาที่สั่นเทาเธอสวมเสื้อคลุมตัวบางที่คุณวิชัยทิ้งไว้ให้เดินออกจากห้องโดยไม่คิดอะไรอีกต่อไปลิฟต์ลงช้าๆเหมือนให้เวลาเธอทบทวน แต่ในใจเธอรู้ดีว่าต้องการเจอหน้าพี่เอกมากแค่ไหน เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเธอเห็นพี่เอกยืนพิงกระบะร่างเปียกชุ่มฝนบุหรี่มวนสุดท้ายดับวูบอยู่ในมือเขามองเธอเงียบๆสายตาแดงก่ำน้องไม้วิ่งเข้าไปกอดเขาแน่นทันทีโดยไม่สนฝนที่กระหน่ำพี่เอก หนูขอโทษ หนูคิดถึงพี่มาก พี่เอกตัวแข็งไปชั่วขณะก่อนจะค่อยๆยกแขนขึ้นโอบรอบตัวเธอมือใหญ่ลูบหลังเธอเบาๆฝนเปียกปนน้ำตาของทั้งคู่ไหลลงมาไม่รู้จักหยุด กูก็คิดถึงมึงเหมือนกัน คิดจนแทบตายเขาพึมพำเสียงสั่น ทั้งสองยืนกอดกันอยู่นานใต้ฝนตกหนักโดยไม่สนสายตาคนที่เดินผ่านไม่สนกล้องวงจรปิดไม่สนข่าวที่กำลังเดือดพล่านทั่วประเทศ พี่เอกผละออกช้าๆมองหน้าเธอตรงๆขึ้นรถกูพากลับบ้าน น้องไม้พยักหน้าโดยไม่ถามอะไรเธอขึ้นนั่งข้างคนขับมือจับแขนพี่เอกแน่นตลอดทาง ระหว่างทางกลับบ้านเก่าพี่เอกเปิดวิทยุเบาๆข่าวยังคงพูดถึงคดีของคุณวิชัยไม่หยุดคดีฆาตกรรมเก่าที่ถูกขุดขึ้นมาพยานใหม่ที่โผล่มาหลังคลิปเสียงรั่วทุกอย่างกำลังพังทลายลงอย่างรวดเร็ว แล้ว คุณธนาล่ะคะน้องไมค์ถามเสียงแผ่ว พี่เอกเงียบไปครู่หนึ่งมันคงต้องเจอกรรมของมันเองกูไม่รู้แล้วว่าควรเกลียดมันต่อหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆกูไม่อยากให้มึงต้องเจ็บอีกน้องไมค์น้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้เธอยิ้มเล็กๆหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกขอสัญญาเมื่อรถจอดหน้าบ้านเก่าแม่ผัวยืนรออยู่หน้าประตูสีหน้าแข็งทื่อแต่เมื่อเห็นน้องไมค์เดินลงจากรถเปียกชุ่มมือจับมือพี่เอกแน่นแม่ผัวก็ได้แต่ถอนหายใจยาว เข้ามาเถอะฝนตกขนาดนี้แม่ผัวพูดเสียงเหนื่อยหน่ายก่อนจะหันหลังเดินเข้าบ้านคืนนั้นน้องไมค์กับพี่เอกนอนกอดกันบนเตียงเก่าเสียงฝนยังเคาะกระจกไม่หยุดแต่ในอ้อมแขนของกันและกันทั้งคู่รู้สึกอบอุ่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนไม่มีคำพูดหวานๆไม่มีคำสัญญาใหญ่โตแค่การกอดที่เงียบงันแต่เต็มไปด้วยความหมายส่วนที่สถานีตำรวจคุณวิชัยนั่งอยู่ในห้องขังมองกำแพงเย็นเฉียบด้วยสายตาว่างเปล่าเขารู้ดีว่าครั้งนี้ไม่มีเงินหรือเส้นสายใดช่วยได้อีกคุณธนานั่งรอหน้าห้องขังทั้งคืนไม่กล้าเข้าไปเจอหน้าแต่ก็ไม่ยอมกลับเขารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเริ่มจากเขาและเขาจะต้องชดใช้เช้าวันใหม่ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสฝนหยุดตกแล้วข่าวหน้าหนึ่งมหาเศรษฐีสารภาพผิดคดีฆาตกรรมเก่าลูกชายอดีตพระเตรียมขึ้นศาลฐานเป็นชู้แต่ในบ้านเล็กๆหลังหนึ่งในชนบทน้องไมค์ตื่นขึ้นมาเห็นพี่เอกกำลังทำกับข้าวเช้าให้อย่างเงียบๆเธอเดินเข้าไปกอดเอวเขาเบาๆขอบคุณที่ให้โอกาสหนูอีกครั้งนะคะพี่เอกหันมายิ้มเล็กน้อยมือลูบหัวเธอกรรมมันตามทันทุกคนแหละไมค์แต่บางทีมันก็ให้โอกาสคนที่สำนึกผิดได้เริ่มใหม่เหมือนกันและชีวิตของทั้งคู่กำลังเริ่มต้นใหม่จริงๆท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องเข้ามาในครัวเล็กๆแต่ลึกๆในใจของพี่เอกยังมีบางอย่างที่เขายังไม่บอกใครเขายังเก็บคลิปเสียงฉบับเต็มไว้ในโทรศัพท์คลิปที่ยาวกว่านั้นที่มีเสียงคุณวิชัยพูดถึงคนที่ต้องจัดการอีกคนหนึ่งคนที่ชื่อพี่เอกเองและตอนนี้คลิปนั้นกำลังถูกส่งไปยังบุคคลลึกลับที่เขาไม่เคยเจอหน้าพร้อมข้อความสั้นๆว่าถ้าอยากให้เรื่องจบจริงๆต้องเคลียร์ถึงต้นตอฝนหยุดแล้วแต่พายุลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆหลายเดือนผ่านไปหลังจากวันที่ฝนหยุดตกบ้านเล็กๆในชนบทกลับมาสงบเงียบเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมทุกอย่างพี่เอกกับน้องไมค์ใช้ชีวิตเรียบง่ายพี่เอกกลับไปทำงานโรงงานกับปกติน้องไมค์ช่วยแม่ผัวทำสวนผักขายตลาดนัดทั้งคู่แทบไม่พูดถึงเรื่องเก่าแต่ทุกคืนก่อนนอนพวกเขาจะกอดกันแน่นกว่าเดิมราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปแม่ผัวที่เคยด่าเคยตบตอนนี้เริ่มใจอ่อนลงทีละน้อยบางวันถึงกับทำกับข้าวพิเศษให้น้องไมค์กินบอกเบาๆว่ากินเยอะๆนะเดี๋ยวผอมน้องไมค์ยิ้มทั้งน้ำตาเพราะรู้ว่านั่นคือการให้อภัยแบบชาวบ้านที่ไม่ต้องพูดคำหวาน ส่วนคุณวิชัยศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในคดีฆาตกรรมภรรยาเก่าพยานใหม่และหลักฐานที่ขุดขึ้นมาทำให้เขาไม่มีทางสู้คุณธนา ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ไปเยี่ยมพ่อทุกสัปดาห์นั่งคุยกันผ่านกระจกห้องเยี่ยมเงียบๆบางครั้งก็ร้องไห้ด้วยกันคุณธนาตัดสินใจไม่กลับไปใช้ชีวิตไฮโซแต่เลือกไปช่วยงานที่มูลนิธิเด็กกำพร้าทำบุญชดใช้กรรมที่ตัวเองสร้างไว้ คดีความระหว่างพี่เอกกับน้องไมายและคุณธนาจบลงด้วยการยอมความพี่เอกถอนฟ้องทุกข้อหาบอกกับศาลแค่ว่าผมอยากให้ครอบครัวผมกลับมาอยู่ด้วยกันมากกว่าอยากเห็นใครติดคุกคำพูดนั้นกลายเป็นข่าวเล็กๆที่คนอ่านแล้วยิ้มทั้งน้ำตา แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนใกล้ชิดที่สุดคือคลิปเสียงฉบับเต็มที่พี่เอกยังเก็บไว้ คืนหนึ่งหลังจากน้องไมายหลับไปแล้วพี่เอกลุกขึ้นมานั่งที่ระเบียงบ้านมองดาว ดวงเขาเปิดโทรศัพท์ดูคลิปนั้นอีกครั้ง ในคลิปคุณวิชัยไม่ได้พูดแค่ทำให้หายไปเหมือนครั้งก่อน แต่ยังมีประโยคต่อท้ายที่ถูกตัดออกตอนรั่วไหลสู่สาธารณะ ถ้าจำเป็นต้องทำให้มันหายไปเหมือนครั้งก่อน แต่คราวนี้อย่าให้มีร่องรอยเหมือนครั้งภรรยาเป้าหมายคือไอ้หนุ่มโรงงานนั่นเองถ้ามันไม่ยอมจบ พี่เอกฟังจนจบแล้วยกโทรศัพท์ขึ้นกดลบคลิปนั้นอย่างถาวร เขาไม่เคยส่งคลิปฉบับเต็มให้ใครไม่เคยบอกใครด้วยซ้ำว่ามีอยู่จริง เพราะเขาเลือกแล้วว่าจะไม่ต่อกรรมวงจรนี้อีก เขาเลือกที่จะให้อภัยไม่ใช่เพราะใจดีหรือศักดิ์สิทธิ์อะไร แต่เพราะเขารู้ดีว่าความแค้นจะกัดกินเขาและครอบครัวที่เพิ่งกลับมารักกันอีกครั้ง พี่เอกสูดหายใจลึกมองบ้านที่ไฟดับหมดแล้วยกมือขึ้นไหว้ฟ้าครั้งหนึ่งเบาๆ ขอบคุณที่ให้กูได้เริ่มใหม่ เช้าวันใหม่น้องไมายตื่นขึ้นมาเห็นพี่เอกกำลังรดน้ำต้นมะนาวหน้าบ้านเธอเดินออกไปกอดเอวเขาจากด้านหลัง ตื่นเช้าจังเลยคะ พี่เอกหันมายิ้มวันนี้ตลาดนัดกูอยากไปช่วยมึงขายผัก น้องมายยิ้มกว้างจนตาหยีติงเหรอคะไม่ต้องไปโรงงาน ลางานวันหนึ่งไม่เป็นไรอยากอยู่กับเมีย แม่ผัวเดินออกมาจากครัวถือจานข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆมาวางให้ทั้งคู่ กินก่อนไปตลาดเดี๋ยวหิว ภาพนั้นธรรมดามากแต่สำหรับทั้งสามคนมันคือภาพที่สวยงามที่สุดในชีวิต ไม่มีเงินทองมากมาย ไม่มีคอนโดหรูไม่มีชื่อเสียง มีแค่บ้านเล็กๆ สวนผักเล็กๆ และหัวใจที่เรียนรู้ว่าจะให้อภัยกันและกัน กฎแห่งกรรมไม่ได้หมายถึงแค่การลงโทษ บางครั้งมันก็คือโอกาสที่ฟ้าให้คนที่สำนึกผิดได้เริ่มต้นใหม่ และสำหรับพี่เอกน้องมายและทุกคนที่เคยเจ็บปวดจากเรื่องนี้ วันนี้คือวันที่กรรมวงจรนั้นหยุดลงจริง ๆ หยุดลงด้วยการเลือกที่จะรักต่อไปแม้จะเคยเจ็บปวดแค่ไหน หยุดลงด้วยการเลือกที่จะไม่ต่อความแค้นแม้จะมีโอกาสแก้แค้นได้เต็มที่ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาบนบ้านหลังเล็ก
ต้นมะนาวเริ่มออกดอกส่งกลิ่นหอม
และชีวิตของพวกเขาเดินหน้าต่อไปอย่างสงบ อย่างที่ควรจะเป็นมาตั้งแต่แรก